ฮัลโหล Socialcam เออ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ยใครมันมาเดินอยู่ข้างหลังวะ ผมคือนายหำโยทำไมหน้าตามน่ากลัวจัง สวัสดีครับ ลุง ผมยืมตังค์สองร้อยดิ ลุง ลุงลุง ลุงไม่สนใจกูเลยถือไหมเออลุงลุง ลุงวิ่งเร็วที่ไป เออ ตายลุง อุ้ยต่อยเบ้า เออลุงโอ้โห นี่เซลฟี่หนึ่งแชะ รถพยาบาล รถพยาบาลหยุดก่อนหยุดก่อนเออ เออตาย โอ้ย ปอเต็กตึงทำร้ายผู้บริสุทธิ์เราเล่น จี ที เอ ทั้งทีเราต้องปล้น เราต้องปล้นเอาโทรศัพท์โทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มา โทรศัพท์มาเอาไหนโทรศัพท์วะ โอ้มันถืออยู่เมื่อกี้สวัสดีบุรุษพยาบาลสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วผมขโมยรถแล้ว โอ้ ไปแล้ว ตุ้ม <laughs> โอ้ย สัญญาณดัง นี่เปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหม สวัสดีครับโอ้ยทำไมมีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงไง โอ้ ไฮสวัสดี เอ๊ะชุดนี้ อ้าวยืนมอง ยืนมองตังก็จ่ายแล้วมองอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปต่อยไหมมานี่ ฮึเอาต่อยไม่ได้โอ้โหนึกว่าจะต่อยได้ ไปดีกว่า เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดอย่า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 ชน อ่าได้ชุดใหม่แล้วต้องเซลฟี่หนึ่งทีนะฮะ อืมเป็นไงล่ะหล่อไหม เอ้ยอย่างหล่อ เฮ้ยมอไซค์มอไซค์ ลงมาจากรถโอ้โหโอ้โหต่อย โอ้
Boy L D, if you need to get some cheese real quick, fuck with me.
ต่อย ต่อยหมวกกันน็อกแตกเลยใช่คนปะวะเนี่ย
We got licks all over town just waiting to get hit.
ไปแล้ว
Just walk in.
หยุดนี่คือการปล้น มีเงินอะไรส่งไปให้หมด ยิงยิงยิงทิ้งหมดอะ ไหน เอาเงินมา แอบอยู่ไหนละ อ้าวพนักงานหาย ส่งเงินมาด่วนด่วนบอกให้ส่งเงิน อ้าวตายซะงั้น แค่ยิงขาก็ตายห่าแล้วเฮ้ยตำรวจหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะไปแล้วไปแล้วตำรวจมา ตำรวจมาเว้ยตำรวจมาเว้ยไปแล้ว คุณตำรวจคุณตำรวจใช่ไหมคุณตำรวจมานี่ ชนแม่งเลย โอ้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 โหหอหอเฮอก็มาทั้งหอทั้งเฮอเลยโอ้โห โอ้โห เออยิงเออยิงโอ้โหโดน อย่าติดติดมุมติดมุมเออ ตำรวจช่างตำรวจช่างโหดร้ายเหลือเกินเนี่ยรถออกมาสีส้มแปลนเลย นี่เท่ไม่เบา ไปไปซิ่งกันดีกว่าครับผม หลบไปพี่มาแล้วหลบหลบยิงยิงทิ้งให้หมดยิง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 เข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงโดนไหมวะ เออยิงยิงยิงล้อยิงยิงยิงล้อเบียดเบียดเออยิงทิ้งแม่งหมดอ่ะ เอากระสุนหมดกระสุนหมดแล้วฮะ ตำรวจตำรวจอยู่ไหนคุณตำรวจ ไปแล้วไปแล้ว อยากขวางทางพี่ได้ไหม พี่มาดี คุณตำรวจอยู่ไหนคุณตำรวจคุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจชนแม่ง ชนแม่งเลยไปแล้วอย่าตามผมมาผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมเปล่าทำจริงๆนะไม่ได้ทำอะไรจริงๆจริงๆคุณตำรวจไม่ต้องตามก็ได้นะผมพลเมืองดี พลเมืองดีมากเลย พลเมืองพลเมืองดี บอกแล้วผมเป็นพลเมืองดีตำรวจไม่ต้องตามก็ได้ คุณตำรวจโถปะโถ คุณตำรวจน่ะน่ะคุณตำรวจดักอีกแล้วดักอีกแล้วไปแล้ว ตำรวจจับผมยากฮะจับยากจับยากผมจะจับคุณตำรวจเอง โอ้มอไซค์ผมเจอมอไซค์แล้วหลังจากที่ตามหามานาน ตำรวจอย่าเพิ่งลงมาไปแล้วอย่ายิงผมอย่ายิงผมคุณตำรวจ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 เดี๋ยวผมตายคุณตำรวจ คุณตำรวจไม่อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงหลบมันดิจิตอลเลยโอ้โหไปแล้วไปแล้วฮะตำรวจน่าจะอยู่ที่ตำรวจแค่ตำรวจก็หยุดไม่อยู่แล้วไปแล้วขึ้นเขาขึ้นเขาลงห้วยอ๋อมอไซค์ มอไซค์หรือรถวิบาก เฮ้ยน้องสาว น้องสาวน้องสาวยืนทำอะไรตรงนี้ สวัสดีจ้า หน้าตาเธอค่อนข้างเหมือนกะหรี่เลยนะ น้องสาวเซลฟี่กันก่อนแล้วก่อนที่จะโดนฆ่าเอาวิ่งไปไหนนี่ อีต่อยต่อยแว่นหลุด เฮ้ยคุณตำรวจมา โอ้ยอย่าอย่าคุณตำรวจคุณตำรวจผมยอมแล้วผมยอมแล้วคุณตำรวจคุณตำรวจอย่ายิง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 เดี๋ยวตายอย่ายิงคุณตำรวจอย่ายิงเดี๋ยวกูตายเออ วันนี้แล้วลา Socialcam กันไปก่อน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ Socialcam ดูหนวดซะก่อนหนวดทองเลย อีดูทำหน้าเข้ม หน้าเข้มมากนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเราลงคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับถ้ากินจะเซลยาบ๊ายบายสวัสดีครับ